สวัสดีท่านผู้ชมมาวันนี้ นี่พี่น้องหมูสับ หมูบดนั่นแหละนี่ต้นหอมผักชี หอมแดงที่จะใช้ซอยไว้แล้วก็มะนาว เดี๋ยววันนี้มากินลาบกันพี่น้องไหม นี่ข้าวคั่ว ง่ายๆพี่น้องลาบไม่ยากอะไรพริกป่นไป ใส่ หมูลงหม้อ ไม่ยากไม่ยาก นี่น้ำซุป ใส่น้ำซุปไปหน่อย ไม่ยากเลยกับข้าว คั่วหมูให้แห้งเหมือนพี่น้อง คั่วหมูให้แห้งเลย โอ้ย ไปพี่น้อง โอ้ยหมูสุกแล้วพี่น้องเราใช้ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ เดี๋ยวเอาน้ำซุปออกหน่อย ซุปจะแห้งไปไม่ได้เยอะไป ตรงนี้ก็ใช้ปิดไฟเลยพี่น้อง มาผงชูรส2 ช้อน น้ำตาลนิดหน่อย รสดีนิดหน่อยพี่น้องไม่ต้องใส่เยอะ จะใช้ปิดไฟแล้วนะ น้ำปลาเลยพี่น้อง ลาบหมูลาบหมูแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มะนาว เปรี้ยวใส่ไปเลย เปรี้ยว เผ็ดเค็มนิดหน่อยไปนะ อร่อยแน่กับแก้มอย่างดีพี่น้อง ร้อนเหลือเกินพี่น้องเอ้ยอากาศ ตาชัยชิมหน่อย เป็นยังไง พริกป่น จับไปเลยพี่น้อง อร่อย นานๆตาชัยจะทำกินเองพี่น้องเลย แต่พริกป่นไปหน่อย เอา แซ่บแซ่บพี่น้องเลย นี่ข้าวคั่วพี่น้องใส่ไปเลยชิว กับข้าวง่ายๆแต่ใช้มีหนวดมื้อนี้เล่นกับแก้มมันพี่น้องเลย ลาบหมู นี่ หัวหอมที่จะใช้ซอยแล้วก็บีบมะนาวไว้ไม่งั้นมันดำพี่น้อง ซอยเสร็จแล้วบีบมะนาวคลุกๆเอาไว้นี่ต้นหอมผักชีใส่ไปเลย อร่อยแน่นอนพี่น้องนะขอบอก กับข้าวง่ายๆกับตาชัย แล้วก็มีลูกโดดมีพริกทอดพี่น้อง ใส่ในนี้ทีเดียวเดี๋ยว อะไรอ่ะ คนก็ไม่กินเผ็ดมีพี่น้องเลย ไม่ใช่กินหน่อย ฟางนิดนึง อร่อย อร่อยเลยพี่น้องนะ นานๆจะใช้ก็ทำกินสักทีเลยนะ ลาบ วันนี้ไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย ของในบ้านทั้งหมดเลย หมูเหมอ ใช้จ่ายมาทิ้ง2 อาทิตย์น่ะหมูเหมอไก่เกย อร่อยมากเลยนะ เนี่ย มา แล้วถ้าใส่จานฮะ นี่พี่น้องเป็นไงกับแกล้มอย่างดีเลยลาบหมูตาชัยมีหนวดเนี่ย ปรุงรสตามใจชอบเลยพี่น้อง ง่ายๆเลยลาบหมูเนี่ย ซอยพริก ซอยต้นหอมผักชี เอาหมูลงไปรวนนะปรุงรสตามใจชอบ รสดีน้ำปลามันน้ำมะนาวบีบใส่พริกป่นลงไปพี่น้องใส่ข้าวคั่วลงไป เอารสที่เราชอบไปพี่น้อง เสร็จแล้วก็วันนี้ โรยด้วยหอมกระเทียมเจียวแล้วก็พริกขี้หนูทอด ลูกโดดพี่น้องใครไม่กินก็เขี่ยออกแต่จะใช้นักกินแน่นอน นี่กินก็ผักสดเดี๋ยวก็มีอะไรกระหล่ำปีตาชัยซอยแช่เย็นไว้ เนี่ยกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดพี่น้องมื้อนี้ลาบหมู ไม่ยากไม่ยากพี่น้องอร่อยแซ่บเลยล่ะขอบอก เปรี้ยว เผ็ด เค็มนิดๆนี่ตาชัยทำมาฝากทุกคนเพื่อนๆกินให้เลยนะครับกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้จัดไปพี่น้องกับข้าวกับแกล้มได้หมดพี่น้อง40 ดีกรี สักเป๊กสองเป๊ก คล่องคอเลยพี่น้องให้กินข้าวได้เยอะเลยล่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอขอบคุณพี่น้องทุกคนจริงๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดกันเยอะมากเลยพี่น้อง ต้องขอขอบคุณจริงๆด้วยใจจริงของตาชัยต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจตาชัย ที่เข้ามาดูคลิปตาชัยแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้พระคุ้มครองพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ